ถ่ายหนังสั้นส่งครูอุปกรณ์ที่เราต้องมีควรมีอะไรบ้าง ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ มารู้ว่าก่อนที่เราจะไปถ่ายหนังสั้นกันเนี่ย เราต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้าง หรือว่าเราควรมีอุปกรณ์อะไรบ้าง อย่างเช่นที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงหน้านี้ บางคนอาจจะบอกว่าตรงหน้าไหน ตรงหน้าของน้ำนั่นเองนะคะ นั่นก็คือโทรศัพท์และก็นี่ ไมค์นั่นเอง สิ่งที่เราต้องมีนะ ที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือขาตั้งนั่นเองนะคะ ทุกคน ขาตั้งอะไร ขาตั้งกล้อง ขาตั้งโทรศัพท์นะคะ อ่า สรุปสั้นๆง่ายๆ อุปกรณ์ที่เราต้องมีในการถ่ายหนังสั้นหนึ่งโทรศัพท์ของเราหรือว่ากล้อง สอง ก็คือไมค์นะคะ จะช่วยให้เสียงของเรามันได้ยินชัดขึ้น เวลาเราไปยืนไกลๆ แล้วเรายืนถ่ายจากฝั่งนี้อยู่ฝั่งนู้นนะคะ เราก็จะได้ยินเสียงที่ชัดขึ้น ก็จะรู้ว่าตัวละครของเราเนี่ยคุยกันว่าอะไร คุยประโยคอะไรกัน และที่สำคัญเราก็จำเป็นจะต้องมีขาตั้งกล้อง เพราะว่ามันจะช่วยให้เรากันสั่นได้ คลิปวิดีโอของเรามันจะได้ไม่สั่นแบบนี้นะคะ โอเคเนาะ หลังจากนั้นพอเรามีสามอย่างนี้แล้ว เราก็ไปถ่ายหนังสั้นกันได้เลย